พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาเรียนกันต่อครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอให้พี่น้องท่านนะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเรื่องราวของอัลกุรอานด้วยการสนับสนุนสินค้าของครูดีนเนื้อสวรรค์ดาด้า by ครูดีนเนื้อสวรรค์ดาด้า by ครูดีนเนื้อสำเร็จรูปเนื้อที่พร้อมรับประทานทันทีเนื้อที่พี่น้องนั้นไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรทั้งสิ้นหน้าที่ของท่านคือเคี้ยวอย่างเดียวกับเคี้ยวอย่างเดียวเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินเคี้ยวอร่อยต้องเนื้อสวรรค์ดาหน้า by ครูดีนไม่ว่าจะทานกับอะไรก็อร่อยไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มข้าวยำข้าวมันได้หลากหลายเมนูต้องเนื้อสวรรค์ดาหน้า by ครูดีนอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องเนียช่วยเหลือการงานอัลกุรอาน อัลฮัมดุลิลลาห์ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับร่วมกันสนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้กับครูดีนและครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะซื้อไปตานซาโฮรไม่ว่าจะซื้อไปละศีลอดนะครับพี่น้องได้ทั้งนั้นเนื้อของเรามี3ขนาดให้ท่านเลือกขนาด100กรัม120บาทขนาด500กรัม480บาทขนาด 1,000 กรัม880บาทแต่เดี๋ยวกดช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นต้อนรับรอมฎอนท่านใดซื้อ 1,000 กรัมเราขายเพียง850 บาทพร้อมส่งทั่วประเทศไม่ว่าท่านจะอยู่ส่วนไหนของประเทศเลยไม่ว่าท่านจะอยู่ส่วนไหนของเมืองนี้เหนือสวรรค์ดาด้า by ครูดีนไปหาท่านได้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านขอแค่ท่านสั่งเราพร้อมส่งขอแค่ท่านสั่งเราพร้อมส่งสนใจติดต่อโทร 087 631 7302 087 631 7302 โทรมาได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์ทาง Facebook ทางเพจทักทายกันมาได้ให้เนียดว่านี่คือฉันกำลังสนับสนุนการงานของอัลกุรอานให้กับครูดีน ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอน